คือพี่บอยว่าวันนี้ เราน่าจะเห็นชัยชนะ แต่ก็ไม่อยากกดดันนะ นี่พูดตรงนี้เราจะเจอน่าจะเจอไม่น่าละต้องเจอกับบราซิลแหละเราดีนะคะแต่สิ่งที่เราพลาดเมื่อวานนี้อาจจะเรื่องของมันคือการวางแผนเกมทั้งหมดอะเธอ วิจารณ์แหม ให้กำลังใจอยู่นั่นแหมเป็นบทเรียนแหมซ้อมใหญ่ แหมเราตัวเล็กมีแต่แหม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 อยากให้พวกมึงมาเล่นเองค่ะถ้าความสุขของคุณคือชัยชนะไม่ต้องดูค่ะกีฬามีแพ้มีชนะพี่บอยยอมรับว่าอวยเขาเจ็บนะเขาสู้เต็มที่นึกออกปะคุณอย่ามามองแต่มุมที่มันแย่เนี่ยพี่บอยพูดไปแล้วก็ขึ้นเนาะ Good morning ค่ะ Morning ฮ่องกงนะคะจิมซาจุยเราจะได้ยินเสียงนี้ใน หนังฮ่องกงของหลิวเต๋อหัวโจเหวินฟ้ากูเชลเลอร์ นี่คือสถานีจิมซาจุยแต่ว่าเรากำลังจะเดินไปสนามกีฬานะคะ วันนี้นักกีฬาเราแข่ง เวลาที่นี่ประมาณบ่ายโมง ก็จะอยู่ที่เมืองไทยประมาณสักเที่ยงเนาะ วันนี้เราจะเจอกับ บัลแกเรียประเทศที่อยู่ติดกับตุรกี ที่เราแพ้มาเมื่อวาน สามศูนย์ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบเจ็ด แล้วก็ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด สองเจ็ด กับ หนึ่งเจ็ด ต้องออกนะคะงานนี้ วันนี้เราเจอบัลแกเรียแรงเขายี่สิบกว่าๆเนาะเราสิบสาม ถ้าพูดกันแบบ ตัวเลขเราต้องชนะ อย่างน้อย สามหนึ่ง ถ้าเป็นไปได้ สามศูนย์ เนาะแต่ถ้าเราแพ้เราจะเสียคะแนนนะคะเราชนะเราจะได้คะแนนเขาไม่เยอะแต่ประเด็นที่พี่บอยอยากจะ พูดก็คือ เหนื่อยเดินไปพูดไปเหนื่อยเอาแค่นี้ก่อนเดี๋ยวตัดไปปุ๊บไปพูดอีกที่หนึ่งขอนั่งพูดยืนพูดแล้วกันเนาะเหนื่อยค่ะไปไปสนามกีฬากัน ถึงแล้วถึงแล้วโคลิเซียมฮ่องกงนี่สถานที่แข่ง วี เอ็น แอล นะคะ กระทัดรัด สวยอยู่กลางเมืองสะดวกสบายแล้วก็ฟังก์ชันครบนะพี่บอยว่ามันไม่ได้ใหญ่โตมากแต่ว่ามันพอดีกับการที่เราจะจัดคอนเสิร์ตก็ได้ จัดสปอร์ตกีฬาก็ได้เป็นหอประชุมก็ได้อันเนี้ย โอ้โหดาราระดับโลก world class มาตรงนี้ถ้าพี่บอยจำไม่ผิดไมเคิลแจ็คสันก็เคยแสดงที่นี่นะ ถ้าพี่บอยจำไม่ผิดนะ มาดอนน่าอะไรอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราก็ต้องมาดูกันที่นี่ฮ่องกงนะ พูดต่อเนาะเมื่อกี้ เราพูดถึงวันนี้เราจะเจอกับบัลแกเรีย ประเทศในยุโรปซึ่ง ชั้น World Ranking เนี่ยก็อยู่ต่ำกว่าเรา เราสิบสามเขายี่สิบนิดๆเนาะแต่ประเด็นที่บอยจะพูดก็คือ บัลแกเรียเนี่ยก็พัฒนาค่อนข้างเร็วเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง เป็นประเทศที่เป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน วอลเลย์บอล วี เอ็น แอล นะ เนชั่นลีกเนี่ย ปีที่ช่องวันถ่ายทอดสด เป็นเจ้าภาพสนามที่สามที่บัลแกเรียและสนามนั้นเนี่ยก็ ปีนั้นนะไทยเราปังเนาะชนะเยอะก็เข้ารอบแปดทีมสุดท้ายด้วยองค์เองแล้วก็ไปแพ้เจ้าบ้านนะเพราะว่าเข้าไปอันดับแปด ก็ไปแพ้ตุรกีตอนนั้น ไปแพ้ตุรกีในรอบอ สุดท้าย final เนาะ เนี่ยการจัดงานเขาก็จะน่ารักน่ารักไม่ ไม่หรูหราเท่ามาเก๊าอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าสถานที่มันไม่ได้ใหญ่โตแล้วก็ใหม่เอี่ยมเป็นสถานที่เดิมแต่ว่าเขาก็ decorate นะคะเขาก็จะเอาตัวดังๆนะ แปดทีมที่มาแข่งที่ฮ่องกงเนี่ยเขาจะมีเนี่ยค่ะ จีน ตุรกีวากาสนะคะกาบีนะ โปแลนด์ เมื่อวานโปแลนด์แพ้ บราซิลไปตอนนี้คือบราซิลคืออันดับหนึ่งของโลกที่ยังไม่แพ้ใครเลยอันนี้ เป็นอันดับสองของตารางแล้วนะคะ ซึ่งถ้าเป็นแบบนี้แปลว่าอะไรแปลว่าที่เมืองไทย final เราจะเจอกับบราซิลนะ เราจะเจอกับบราซิล วันปีนี้มีโดมินิกันซึ่งเคยแพ้เราไปเราไม่เจอแล้วนะคะ เยอรมันนะเดี๋ยวเราจะเจอใช่ไหมเราจะเจอเยอรมันเอ้ยถูกละเราจะเจอเยอรมัน ส่วนบ้านเราประเทศไทยเขาใช้ภาพน้องเพียวที่มาเก๊าใช้ภาพพิมพิชยานะแล้วก็บัลแกเรียวันนี้เราจะเจอกันนะคะบัลแกเรีย พูดถึงเกมวันนี้เนี่ยที่บอกว่าถ้าเราใช้ฝีมือแล้วก็ใช้ความจัดเต็มแบบเมื่อวานที่เราเจอกับ ทีมระดับโลกตุรกีเนี่ยพี่บอยก็เชื่อว่าเราจะชนะบัลแกเรียได้ไม่ยากนักนะคะ ซึ่งพี่บอยคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นแล้วเมื่อวานนี้ดูจากการให้สัมภาษณ์ของอาจารย์ยะเนี่ยก็ชัดเจนว่าเก็บตัวเก่งเอาไว้รอบ final ซึ่งวันวานเนี่ย ยังไม่รู้ว่าจะเจอกับใครแต่วันนี้เช้ามาตื่นมาเนี่ยรู้แล้วนะเมื่อคืนก่อนนอนก็รู้แล้วว่ารอบ final เราจะเจอกับบราซิลนะคะซึ่ง ก็สู้กันเต็มที่ตอนที่เราไปแข่งกันที่มาเก๊าเนี่ยเราแพ้ สามศูนย์ ก็จริงแต่ว่าบราซิลก็ป่วนอยู่นะแล้วก็เหนื่อยอยู่นะที่จะชนะเรานะเพราะฉะนั้นก็เราจะเจอน่าจะเจอไม่น่าละต้องเจอกับบราซิลแหละในรอบแปดทีมสุดท้ายที่กรุงเทพนะคะส่วนเมื่อวานนี้ผลการแข่งขันที่เราแพ้ตุรกีเนี่ยพี่บอยมองแบบนี้ว่านั่นคือประสบการณ์นะคือซ้อมใหญ่แล้วเห็นชัดเจนเลยว่าบอลรับ รับเสิร์ฟก่อนเราดีมากนะคะดีมากขึ้นเยอะ รับตบเรา defend ได้พอสมควรดีขึ้นเยอะเกมบล็อกเราดีได้เราดีนะคะแต่สิ่งที่เราพลาดเมื่อวานนี้อาจจะเรื่องของการเสียลูกง่ายเช่นลูกที่เขาฟรีบอลมาเนาะเราอาจจะรุกไป รุนแรงแต่ว่ารุกไม่ตาย ตีไม่ตายตบไม่ตายรุกไม่ขาดเขาก็ Defend กลับมาแล้วตีฟรีบอลกลับมาที่ ฝั่งเรา แล้วพอเราสวนกลับไปเนี่ยเราสวนได้ไม่ดีหรือว่าบางทีเราพลาดเองด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นเนี่ยพูดง่ายๆถ้าใช้ภาษาแม่บอยก็คือวันที่เราจะได้แต้มเขาโอ้โหกว่าจะได้แต้มเนี่ยยากเย็นเนาะแต่เสียแต้มเนี่ยเสียง่ายๆเลยนะคะ แล้วก็พอเราเสียเสียเราแพ้ สามศูนย์ ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า สิบเจ็ด สิ่งหนึ่งที่ขอพูดตรงนี้เนาะเป็นพื้นที่โซเชียลของแม่บอยไม่ว่าอ่านข้อความว่าจะเป็นทาง Facebook หรือว่าจะเป็น YouTube เนี่ย โอเคละ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปในทิศทางเดียวกันก็คือเพจนี้เป็นเพจที่ให้กำลังใจนักกีฬาแล้วก็เป็นเพจที่ lift up เนาะมาแล้วก็ฮิวใจกันนะคะแต่มันก็มีอีบางประพวกบางประเภทที่ว่าเขาใช้คำแบบนี้เนาะ เสลอไม่รู้จักอะไรเลยวิจารณ์แหม ให้กำลังใจอยู่นั่นแหมเป็นบทเรียนแหมซ้อมใหญ่ แหมเราตัวเล็กมีแต่แหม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 อยากให้พวกมึงมาเล่นเองค่ะคือต้องมาเล่นเองนะคะมาอยู่ในสนามค่ะอย่าเป็นโค้ชคีย์บอร์ดและอย่าเป็นนักกีฬาคีย์บอร์ดค่ะช่วยมาดูในสนามก่อนว่าการถ่ายทอดกันในสนามเนี่ยลักษณะของบอลหรือว่าลักษณะที่เราเห็นนะมันต่างกันแล้วน้องๆเขาสู้เต็มที่ค่ะไอ้พวกวิจารณ์เนี่ยค่ะวิจารณ์ได้ค่ะแต่ช่วยมาดูความจริงก่อนว่าเป็นยังไงพี่บอยไม่อยากจะด่าหรือพี่บอยไม่อยากจะใช้คำรุนแรงนะแต่ว่าขึ้นน่ะเข้าใจปะ ฮึบอยากจะพิมพ์ตอบอยากจะด่าฮึบคือบางทีแบบคุณไม่เข้าใจหรอกว่ากีฬาไม่มีใครอยากจะอยากจะแพ้ทุกคนอยากจะชนะหมดอะแต่ถ้าคุณเป็นคนดูแล้วคุณไม่สร้างสรรค์คุณต้องไปแข่งเองค่ะคุณต้องจับบอลมาเล่นค่ะคุณต้องไปฝึกค่ะคุณต้องเสียสละค่ะคุณต้องทำอะไรก็ได้ให้คุณเป็นนักกีฬาทีมชาติให้ได้ค่ะถ้าไม่ได้เป็นนักกีฬาทีมชาติเป็นแค่คนดูและปากเสียปากหมาอย่าเป็นค่ะอย่าเป็นกองเชียร์ค่ะไม่ต้องดูถ้าดูแพ้แล้วมันทนไม่ไหวไม่ต้องดูค่ะปิดทีวีแล้วไปทำอย่างอื่นค่ะไปทำกิจกรรมที่ตัวเองเลือกที่อยากจะมีความสุขค่ะอันนี้เป็นกิจกรรมที่ต้องรอความสุขจากนักกีฬาถ้าความสุขของคุณคือชัยชนะไม่ต้องดูค่ะกีฬามีแพ้มีชนะแต่ถ้าความสุขแบบพวกเราแบบพวกเราแบบพวกเราแพ้เราก็มีความสุขเพราะเราเห็นน้องสู้เต็มที่ชนะเราก็สุขมากหน่อยเพราะ มันมีความหอมหวานถูกไหมแต่แพ้ คุณอย่าไปให้กำลังคุณอย่าไปด่าเขาคุณต้องให้กำลังใจเขาเมื่อวานคุณเห็นไหมบอลมันโดนหน้าอัชราพรน่ะน้องเพียวอ่ะเขาเจ็บนะเขาสู้เต็มที่นึกออกปะ คุณอย่ามามองแต่มุมที่มันแย่ ด่าแม่บอยอีกต่างหากว่าโอ้โหเป็นนักข่าวแบบอย่างเงี้ยมีนักข่าวแบบเนี้ย มันถึงไม่เจริญอวยกันเข้าไป พี่บอยยอมรับว่าอวย แต่อวยในเหตุในผลอวยในสิ่งที่มันเป็นไปได้ไม่ได้อวยแบบโอ้โหเล่นแย่เล่นห่วยเล่นแล้วก็แบบจะมาอวยกันไม่ใช่เรารู้ว่าน้องเขาเต็มที่ขนาดไหนเรารู้ว่าปัญหาของเราคืออะไรเรารู้ว่านักกีฬามันต้องวางแผนในการที่จะเจ็บมากเจ็บน้อยถ้าเราเจ็บแมตช์นี้เราเหลืออีกสาม สาม สามนัดเราเจ็บแล้วเราจะไป final ได้ยังไงเราแข่งในบ้านมันก็ต้องทำให้มันดีหน่อย เมื่อวานก็มีคนคอมเมนต์ดูสิ พรพันธ์เขาพร้อมแล้วก็ไม่เอาพรพันธ์เขาลง คุณเข้าใจคำว่า maintain ไหมกล้ามเนื้อยังมีปัญหาอยู่ถ้าเจอหนักๆเข้าไปเจ็บซ้ำ final ที่บ้านเราหรือแมตช์แมตช์จากนี้ไปที่มันจำเป็นต้องชนะ เราจะไม่มีตัวเล่นมันคือการวางแผนเกมทั้งหมดอะเธอ เนี่ยพี่บอยพูดไปแล้วก็ขึ้นเนาะอะกลับมาโหมดสวยๆแบบแม่บอยคือพี่บอยว่าวันนี้ เราน่าจะเห็นชัยชนะแต่ก็ไม่อยากกดดันนะนี่พูดตรงนี้แล้วก็ไม่ได้พูดกับน้องเพราะว่าไม่อยากกดดันน้องแต่พี่บอยเชื่อว่าถ้าเราฟอร์มเราดีแบบตั้งแต่มาเก๊าแล้วดีขึ้นนะจากมาเก๊าสี่แมตช์นะเราชนะสองแพ้สองเราดีขึ้นนะมาฮ่องกง mood and tone รอยยิ้มจังหวะพี่บอยว่ามันดีขึ้นเพราะฉะนั้นน่าจะเป็นเกมที่ ที่ดีสำหรับเราในวันนี้นะคะส่วนหลายๆคนก็ด่าพี่บอยนะว่าพี่บอยไปสัมภาษณ์นักกีฬานักกีฬาพูดหมดเลยว่าจะรับมือวากัสรับมือคาราคูดรับมือตุรกียังไงดูซิเขารู้แผนเราหมดเลย เธอพศนี้แหละสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สองพันยี่สิบสี่ ทุกทีมเขาตั้งกล้องในสนาม นะเขามีไฟล์ภาพเขามีสถิติจาก เอฟ ไอ วี บี เขามีทุกอย่างหมดค่ะ ดูก็รู้ว่าใครจะแก้เกมยังไงไม่ต้องบอกค่ะ เออไม่ต้องมาห่วงค่ะ เขารู้หมดแหละและสิ่งที่เราพูดอะค่ะ เขาไม่สามารถแก้เกมได้ได้เราได้ในวันเดียวอยู่แล้วทุกทีมมีพลังมีศักยภาพหมดค่ะอยู่ที่ว่านักกีฬาจังหวะนั้นได้ไหมเนาะ อย่างเงี้ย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 เธอเข้าใจป่ะคือแบบฉันรู้นะว่าฉันควรจะทำอะไรแล้วฉันไม่ควรจะทำอะไร เมื่อวานอีกมีอีกหนึ่งเอาขึ้นอีกแล้วอุ้ยตายโทษทีขึ้นบ่อย เมื่อวานก็มีอีกหนึ่งคอมเมนต์แบบว่าดูซิเมื่อไหร่โมเมจะตีไม่ติดบล็อกบล็อกเมื่อไหร่ออมสินศศิมาพรจะไม่ตีติดบล็อกไม่เก่งเท่ารุ่นพี่ เอาออมสินไปเทียบกับ บุ๋มบิ๋มอ่าเอาโมเมไปเทียบกับควีนบีมคือพี่บอยว่าอย่าเทียบใครเป็นใครเอานุกนิกไปเทียบกับพรพันธ์ดูซิถ้าพรพันธ์ลงลูกนี้จะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันท่าได้หมดแหละเราเป็นคนดูแต่ในสถานการณ์จริงๆทุกๆจังหวะที่น้องเล่นน่ะมันไม่ใช่หนึ่งวินะเสี้ยววินาทีเพราะฉะนั้นพี่บอยกำลังบอกว่าเราต้องเข้าใจธรรมชาติของการแข่งขันเข้าใจธรรมชาติของเกมเข้าใจธรรมชาติของทุกๆอย่างก่อนแล้วเราจะดูด้วยความสุขถ้าเราต้องการแต่ชัยชนะ ไปทำกิจกรรมอื่นที่คุณเลือกความสุขได้เลยค่ะแบบไม่ต้องลุ้นแต่ถ้าจะดูวอลเลย์บอล เราต้องสุขตั้งแต่เราได้เชียร์เราต้องสุขตั้งแต่เราเห็นเราต้องสุขตั้งแต่น้องรับบอลน้องเซตน้องตบเราต้องสุขแบบนั้นแบบแบบที่พี่บอยมาเนี่ยพี่บอยไม่ได้มีความสุขกับการที่จะเห็นชัยชนะแต่พี่บอยมีความสุขกับการที่เราเห็น เลือดของผู้หญิงไทยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกเฮ้ยมันสู้กับคนสูงหนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบได้พี่บอยมีความสุขที่เห็น เพลงชาติไทยในสนามเราเห็นการตบการตีบนเน็ตอย่าง สมศักดิ์ศรีต่างหากนี่คือความสุขของพี่บอยแล้วมาทำข่าวครั้งนี้พี่บอยบอกได้เลยนะมีสปอนเซอร์ก็จริงแต่สปอนเซอร์ไม่ได้ให้ตัวละเป็นแสนพี่บอยพูดเลยให้นิดๆหน่อยๆอันนี้พี่บอยไม่ได้ว่าสปอนเซอร์นะคะขอบคุณมากที่สปอนให้มาแต่ไม่ได้ให้มาเยอะจนพี่บอยจะมาค้าทำกำไรกับสาวๆวอลเลย์บอลนี่พี่บอยบอกไว้เลยนะพี่บอยไม่ได้มาทำธุรกิจตรงนี้พี่บอยได้เงินมาเพื่อจะมา support ตั๋วเครื่องบินอาหารการกินแท็กซี่การเดินทางเพื่อจะมาทำที่นี่ พี่บอยมาเนี่ยอันนี้พูดแบบตรงไปตรงมาแบบไม่อ้อมค้อมนะ ออกเงินเองสปอนไม่ได้ cover สิ่งที่เกิดขึ้นในค่าใช้จ่ายออกเงินเองสตาร์บัค ชาไข่มุกสตรอเบอรี่เชอร์รี่ซึ่งราคา มื้อหนึ่งเจ็ดพันเจ็ดพันเจ็ดพันหกพันเจ็ดพันสี่พันแล้วแต่ พี่บอยออกด้วยตัวเองเพราะหัวใจรักสาวๆรักทีมวอลเลย์บอลหญิงไทย นี่คือสิ่งที่อยากจะบอกเพราะฉะนั้น กองเชียร์เวลาเข้ามาเรามาอยู่ตรงนี้เมื่อวานโอ้โหเนี่ย เรามายืนตรงนี้เรามีความสุขเราเห็นน้องเพียวอยู่ตรงนี้เรามีความสุขเราเห็นนักกีฬาไทยเรามาเชียร์เราใส่เสื้อเรามีธงชาติมันเป็นการหลอมรวมพลังของคนไทยนึกออกปะคะคือมันมีความสุขคุณลองมาเชียร์คุณลองซื้อตั๋วมาบางคนเนี่ย บินมาจากกรุงเทพเพื่อจะมาดูแมตช์สองแมตช์สามแมตช์แล้วแต่บางคนดูสี่แมตช์อยู่ห้าวันบางคนเขามีกำลัง support มีกำลังเงินเขาก็มามันมีความสุขเธอแล้วเรามาด้วยหัวใจเดียวกันไม่มีใครรู้จักกันนะแม่บอยก็ไม่รู้จักเขาเขาก็ไม่รู้จักแม่บอยแต่เรามาแล้วเราโอบกอดกันเรามีความสุขกับการที่เราได้อยู่ด้วยกันเราเชียร์ด้วยกันวันที่เป่านกหวีดยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าปี๊ดหมดเซตเราแพ้ สามศูนย์ มันคือความสุขว่ะเพราะเราได้เห็นพลังนักสู้ของหญิงไทย และเราเป็นกองเชียร์เราก็เชียร์อย่างมีความสุขเพราะว่าเรามีหน้าที่เชียร์พวกเขามีหน้าที่แข่ง เราก็ทำหน้าที่ของกันและกันด้วยความสุขแบบที่เรามีอยู่ วันนี้นะคะถ่ายทอดที่ช่องเจ็ด ไทยเจอบัลแกเรียนะคะสาวยุโรปถ้าพูดถึงบัลแกเรียแล้ว เรานึกถึงอีกประเทศหนึ่งไหมรัสเซีย รัสเซียเป็นประเทศที่น่าจะโดนบอยคอตเนาะห้ามห้ามแข่งขันกีฬาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยหลุดออกจาก การแข่งขัน วี เอ็น แอล ไป ถ้าเรามีรัสเซียอีกประเทศหนึ่งเนี่ยก็น่าจะน่าจะปังเนาะรัสเซียเขาก็เป็นสาวสูงใหญ่แล้วก็ มีฝีมืออยู่นะสมัยก่อนเขาก็อันดับโลกดีอยู่เพราะฉะนั้นก็ยังมีเรื่องสงครามสงครามเรื่องการ บล็อกแอนตี้กันอยู่เนาะเราก็จะไม่เห็นรัสเซียมีคนบอกพี่บอยว่าบัลแกเรียเนี่ยก็เข้ามา เป็นหนึ่งใน วี เอ็น แอล จากโควต้ายุโรปนะถ้าถ้าจำไม่ผิดหรือว่าอะไรในยุโรปสักอย่างหนึ่งนี่แหละแข่งในยุโรปซึ่งพอรัสเซียออกไปตำแหน่งมันที่มันว่างไงทีมมันว่างก็มีการแข่งนะแล้วก็เพิ่มเข้ามา เอาล่ะเธอหิวข้าวแล้วเดี๋ยวจะต้องข้ามไปกินข้าวแล้วกลับเข้ามาลงสนามเพื่อที่จะ รอเชียร์วันนี้เราจะเชียร์เชียร์แบบ เชียร์แบบแม่บอยพวกเธอมันเลิศพวกเธอมันเลิศพวกเธอมันเลิศน้องเพียวเมื่อวานโดนไปเต็มๆนะคะน้องโอเคดีนะคะจะเจอแบบบัลแกเรียเราด้อยอย่างเดียวก็คือความสูงแต่ฝีมือประสบการณ์ที่บอยว่าเราสู้ได้เชียร์กันนะคะอยู่กรุงเทพอยู่เมืองไทยเชียร์หน้าจออยู่ฮ่องกงมาเชียร์ในคอลิเซียมด้วยกันและอยู่หน้ามือถือก็เชียร์ไปด้วยกัน เพราะเรารักสาวๆลูกสาวแห่งชาติเราเป็นกองเชียร์แห่งชาติเราก็ต้องเชียร์ลูกสาวแห่งชาติจะทำหน้าที่วันนี้พี่บอยหวังนะแต่ไม่กดดันหวังว่าเราจะได้ชัยชนะครั้งที่สามใน VNL สองพันยี่สิบสี่ บ๊ายบายขอบคุณที่ติดตามนะคะและขอบคุณสปอนเซอร์ของแม่บอยด้วยนะคะสิงห์ TOA ขนมปังฟาร์มเฮ้าส์โฮลวีต Haarlonshampoo อาหารแมว silver และข้าวมาบุญครองค่ะ บ๊ายบาย